สวัสดีค่ะคุณผู้ชมทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่นำโชค Channel สำหรับในคลิปนี้ก็เป็น EP 2 แล้วนะคะ ก่อนที่ท่านจะติดตามแนวทางในคลิปนี้ ขอฝากคำเตือนดังนี้ค่ะ คำเตือน ข้อมูลที่นำมาเสนอในคลิปนี้ เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม จากช่องแม่นำโชค Channel ขอบคุณค่ะ สำหรับแนวทางที่นำมาเสนอในคลิปนี้ ไปต่อกันที่แนวทางที่ 4 ค่ะ แนวทางที่ 4 เป็นแนวทางเกี่ยวกับเลขปฏิทิน ของงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 มีเลข 4 7 4 6 ตามนี้ค่ะ ไปต่อกันที่แนวทางที่ 5 เป็นแนวทางเกี่ยวกับสูตรบวก1ลบ1มีเลขตามนี้ค่ะ มีเลขเด่นที่อยู่ในกรอบนะคะ มีเลข 9 7 0 8 9 7 จะเห็นว่ามีเลขเด่น 2 ตัวนะคะ คือ 9 กับ 7 ค่ะ ไปต่อกันที่แนวทางที่ 6 นะคะ เป็นแนวทางเกี่ยวกับเลขกำลังวันตลอดชีพค่ะ งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 ตรงกับวันอาทิตย์ มีเลขกำลังวันตลอดชีพคือ 8 2 5 3 ตามนี้ค่ะ ไปต่อกันที่แนวทางที่ 7 นะคะ เป็นแนวทางเกี่ยวกับเลขเด่นตลอดชีพ มีเลข 2 8 3 6 9 7 ตามนี้ค่ะ 283697 นะคะ ไปต่อกันที่เกร็ดความรู้เกี่ยวกับความฝันนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็นำความฝัน ถ้าฝันเห็นนักบวช หรือภิกษุสงฆ์ หรือแม่ชี ทำนายว่าจะหมดเคราะห์ หรือถ้ามีความเจ็บป่วยก็จะหาย และมีเลขเสี่ยงโชคตามนี้ค่ะ มีเลข 81 88 68 98 681 688 821 ตามนี้ค่ะ ถ้าคุณผู้ชมท่านใดฝันเกี่ยวกับเรื่องนักบวช ภิกษุสงฆ์หรือแม่ชีนะคะ ก็สามารถนำตัวเลขดังกล่าวนี้ไปเสี่ยงโชค ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นี้ได้นะคะ สำหรับในคลิปนี้แอดก็หวังว่าแนวทางที่แอดนำมาเสนอคงจะเป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมบ้าง ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 นี้ ถ้าแนวทางเหล่านี้เป็นประโยชน์สำหรับคุณผู้ชม ก็ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอให้ทุกท่านจงโชคดี พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ